สบายดีดีมีแห้งตอนบ่ายครับพี่น้องบรรยากาศ อยู่บ้านงานครับ บ้านคุณแม่สุภาพ ตอนนี้รถแห่มากกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วมาแล้วครับ คันแรกชอช้าง ของเฒ่าแก่สร้างครับ ของจานสร้างครับพี่น้องคันแรกครับ ช้างเขาเมืองอุดร ซ้อสร้างโอ้สิบล้อคันนี้ครับ เท่เท่ครับ นี่คันแรกพี่น้องเอา ต่อมาเป็นรถแห่ ทีดาซาวผู้ ผู้กระดึงจังหวัดเลย รถแห่ภูกระดึงปะทุ มาจากจังหวัดเลยพี่น้องมาจากภูกระดึงครับ เลี้ยงแถวใส่ลายอยู่นี่มีจะคันน้อยยางพี่น้องยาง คันนี้ รถแห่นายห้อยทมินครับ สกลนครระเบ้อว่าสันว่า เอาพี่น้องชมไปเรื่อยๆครับโอ้สุดยอดแต่ละขั้นพี่น้อง สิบล้อสิบ สองล้อ สารสินครับสารสินสีม่วงยางงาม ถอยเลยครับถอยไปทางไหนครับถอยถอยถอยเดี๋ยวรถถอยกันพี่น้องสารสินมาจากไสน้อยเนาะ ไปสระบุรีครับ เครื่องเสียงระบบเสียงช่อช้างเงื่อนครับเนี่ย โอ้ยสีม่วงงามม่วงใส่ดำแดงครับงามครับ มันถ่ายใกล้พี่น้องอาจจะ บ่เห็นเต็มนะครับมันรถจอดอยู่ใกล้ละพื้นที่ไทย เอาให้พี่น้องได้เบิ่งครับสมหน้าสมตา ของแต่ละคัน จวดแท้แน่นอนพี่น้อง มหกรรมรถแห่ครับ ไข่อ้อไข่อ้ออย่าลืมอย่าพลาดไข่อ้อวันที่สิบเจ็ด คันต่อมาครับแม็กซาวครับแม็กซาว แม็กซาว มาจากไสน้อยนะครับยุโกสุมนี่ต้น บ้านย่างน้อยครับ วันนี้รถแห่ไทยพี่น้องครับ ในพื้นที่ แม็กซาวครับ แม็กซาวบ้านยางน้อยมหาสารคาม ต่อมาไทยรถแห่ครับคุณหูคุณตากันดีครับคันนี้ครับ ไทยรถแห่ครับของเสียอามครับ ไทยรถแห่ของเสียอามครับมากันแล้วโอ้สายไฟครับตอนนี้ พอดีครับ พี่น้องยามส้ม นี่จะขั้นหลายยางจนสุดพี่น้อง แค่น้อยมิวสิกครับ แค่ร้อนแค่ร้อนมิวสิก แค่ร้อนมิวสิกพี่น้องครับ สีเขียว สีเขียวอย่างสวยโอ้สีแดงอย่างสวยขั้นต่อไป แคดอนมิวสิกสุรินทร์ครับ สุดยอดแห้งครับแต่ละขั้นสุดยอดพี่น้อง มากันแล้วมากันแล้ว สุริยาซาว สุริยาซาวครับ อันนี้แดงจ้าไว้นะครับเครื่องเสียงเอกเศร้าครับใช่ผู้เมืองครับ อันนี้ระบบเสียงเอกเซาครับ ระบบเสียงเอกซาวชัยภูมิ ต่อไปพีรพลมิวสิกครับ พีรพลมิวสิกพี่น้อง พีรพลมิวสิก โอ้ยอันนี้มีกล้องวงจรปิดพร้อมครับ ทั้ง ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างครับ สุดยอดแห่งพีรพลมิวสิก อันนี้สิบสองล้อบ่ครับสิบ สิบหกล้อจักล้อเด้อแปด สิบ อันนี้สิบสองล้อครับคันนี้ครับ มหาราชไดมอนด์ พีรพลมิวสิก สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย อาญะอาญะครับ อันนี้ทีมทีมออดิโอสารคามครับ ทีมออดิโอมหาสารคาม ทีมออดิโอแดงใจไวครับแดงจึงคึงเลยครับ สุดยอดแห้งพี่น้อง <laughs> หลีกันอยู่ครับหลีกันอยู่ อันนี้หลังมอมิวสิกครับอีสานออดิโอหลังมอมิวสิก ว่าท่านหมดตัวนี้ไม่เหลืออีก โอ้นี่ยางไก่มัน สิทายบ่มุมกล้องบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง หลังมอมิวสิก คันต่อมา มวลซืนอีสานครับ เป็ดน้อยมิวสิกครับมวลซืนอีสานว่าซั่นว่าเป็ดน้อยมิวสิก จะขั้นเหรอเนาะบ่ได้นับนี่ครับพี่น้องยางมานี่ แต่ทั้งหมดมียี่สิบนี่ครับ หรือว่าจอดอยู่หม่องอื่นบ่พี่น้อง อันนี้เชฟมิวสิกครับร้านเชฟมิวสิกขอนแก่น โอ้ยแต่ละคันพี่น้องเลย สุดยอดแฮง รถเจ้าภาพบ่เห็นเด้อรถเจ้าภาพ <coughs> รถเจ้าภาพรถแห่สาวน้อยบ่เห็นจักคัน แสดงว่าที่มานี่ก็คือ เป็นทีมเยือนหมด เป็นของไทยแขกหมดครับของเจ้าภาพบ่เห็นจักคัน แสดงว่ามาบ่ทันหมดครับพี่น้องคือสิประมาณวังแปดวังเก้านี่แหละ พี่น้องได้นับบ่ผู้ผู้หาบ่ได้นับนี่ยางมาบางหัน บ่ได้นับว่ามีจักคันครับ มากันแล้วครับเต็มถนนเลยครับ รถ ผ่านมาบ่ได้เลยครับกลับเด้อรถสิมา มาบ่ได้ครับ สุดยอดแฮงพี่น้องมหกรรมรถแห่กับบ่ปาน ยี่สิบคันครับมื้อนี้ กำหนดว่าสิมาแต่ตอนนี้บ่ทันบ่น่าสิทันได้พอ ยี่สิบดอกครับ น่าจะยังไม่ถึงครับตอนนี้ อันยางกลับขึ้นก่อนพี่น้อง สุดสายแล้วอยู่ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณสิบคันครับ แต่ว่ามายังบ่ทันได้ครบครับพี่น้อง บรรยากาศ มีหม่องอยู่บ่ล่ะแม่ฮะเปิดพร้อมกันเนี่ย <laughs> สุดยอดแล้วนะ
โอ้ยเอามาได้ยังไงค่ะรถนี่ก็เต็มแล้ว เอารถใหญ่มากค่ะ
สุดยอดพี่น้องสุดยอดงานใหญ่บุญใหญ่ครับ งานสร้างกับพ่อปาน
เอาอย่างคือได้ยินเสียงอย่างรถ
เสียงแนวอื่นหรอกครับว่ามันเสียงยางครับ ครับผม เอาสุรอมาอย่างนี้
มาหารอแล้วมาหาเบิ่งรถงามนี่เนี่ย
เอา งามสุขันไหม ทีมงานเบื้องหลังวงสองเขาเจ้าก็เลาะเบื้องรถแห่ให้กันนี่แหละครับพี่น้อง คันนี้มาจากไสนอพี่น้องครับโอสุรินทร์
แม่ครับเมืองสุรินทร์ครับ
อยู่อำเภอหยังครับ
อำเภอรัตนะ
โอ้รัตนบุรี
ตาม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 
แล้วก็หลีกเพิ่นได้มาแล้วเนาะครับ สุดยอดแต่ละคัน ยังมาบ่ทันได้ครบครับพี่น้อง สุดยอดแห้งสุดยอดแห้ง คายอ้อครับ คันนี้เอาสีนี่เฮ็ดสีมาทันแล้วครับคันนี้ครับ คิดว่าเฮ็ดสีมาทันแล้ว พอพอท่านได้ทาสีครับพ่นสีขาวไว้ซื่อ เยอะมาก สุดยอดพี่น้อง สุดยอดแฮงสุดยอดแฮง มหกรรมรถแห่ครับ นี่แหละครับคันผู้บ่มีบารมี ทาง แบบนี้ก็บ่สามารถเฮ็ดได้เด้ครับจ้างเหมือนเงินบ่น้อยเด้ครับนี่ครับ <coughs> เพราะว่าสิเอิ้นกันมาได้ง่ายเด้แต่คันหนึ่งก็บ่เป็นน้อยแล้วครับราคาค่าจ้าง อันนี้ครับพันธมิตร นี่คือคำว่าพันธมิตรครับ ทางด้านศิลปินทางด้านหมอลำทางด้านรถแห่ แขนงเดียวกันครับยามมีการมีงานเขาเจ้าซอยกันจั่งซี้ครับ เกิดเป็นมหกรรมรถแห่แบบนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเก็บบรรยากาศเดี๋ยวช่วง มาสมทบกันหลายๆก็สิอีกรอบนึงครับพี่น้องจังพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน